สวัสดีเทยทายบอลวันที่ 7 เดือน 7 วันนี้วันดีนะ วันที่ 7 เดือน 7 จ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ กับทุกช่องทาง แล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันโชคดีนะ 7 7 วันนี้เธอยกบอลมา 4 คู่มาทายกันเป็นบอลสูงทั้งหมดนะคัดบอลสูงมาให้ คู่แรกเนี่ยเป็นคู่ของ Start Christiansen นะ แล้วก็ SK Brann คู่ที่ 2 เป็นคู่ของเรนเฮมแล้วก็สคิสออโลนะ แล้วก็คู่ที่ 3 เนี่ยเป็นคู่ของ Stabæk แล้วก็จอร์ดานบริงคู่ที่ 4 เนี่ยเป็นคู่ของรัวฟอร์ดแล้วก็เอ็มจอร์ดาเลนนะ ไปดูกันเลยว่าทำไม 4 คู่นี้สูง 4 คู่นี้ทั้ง 4 คู่เนี่ยเตะพร้อมกันนะ ตอนประมาณ 5 ทุ่ม 4 ทุ่ม 59 นาทีหรือ 5 ทุ่มนั่นเอง ทั้ง 4 คู่ที่เรายกมาเนี่ยเป็นคู่จากนอร์เวย์ดิวิชั่นนะ ก็เตะกันคืนนี้ทั้งหมดเลย มาดูคู่แรกกันเลย คู่แรกเนี่ยเป็นคู่ของสตาร์คริสเจนเซนแล้วก็ SK Brann นะ คู่นี้เนี่ยเป็นคู่ 2 อันดับ จากตารางก็คืออันดับ 1 แล้วก็อันดับที่ 7 นะ อันดับ 1 เนี่ยเป็นของ SK Brann นะ ก็คือเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนนั่นเอง แล้วก็อันดับที่ 7 เนี่ยเป็น Start Christiansen คู่นี้มาเจอกันคืนนี้นะ เจ้าบ้าน Start Christiansen เนี่ย ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขาเนี่ยแม้ว่าเกมนัดล่าสุดในลีกนั้น พวกเขาจะกลับมาเก็บ 3 แต้มได้ก็ตามที แต่ถ้าดูจากฟอร์มภาพรวมในเกมลีกช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่ายังดูคาดหวังอะไรกับพวกเขาได้ยากอยู่เหมือนกัน เพราะในเกมลีก 5 เกมก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยมาได้เลยในขณะที่ทีมเยือน อย่าง SK Brann เนี่ยผลงานที่ผ่านมาคือดีมาก ต้องบอกว่าคือมาตรฐานดีมากๆนะ สามารถรักษามาตรฐานฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมาได้อย่างต่อเนื่อง เพราะว่าในเกมลีกผ่านมา 12 นัดเนี่ย SK Brann เนี่ยยังไม่แพ้ใครมาเลย เป็นการชนะ 10 นัดแล้วก็เสมอ 2 นัดนะ แล้วเกมในคืนนี้เนี่ย SK Brann พวกเขาเนี่ยได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้าน ถ้าเทียบกันดูจากฟอร์มภาพรวมในเกมลีกช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็บอกเลยว่าทางด้านทีมจ่าฝูงของลีกอย่าง SK Brann เนี่ยผลงานดูโดดเด่นกว่ามากเลย ส่วนทีมเจ้าบ้านเนี่ย 6 เกมหลังสุดในลีกเนี่ยเก็บชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นอยู่ เกมในคืนนี้นะว่า SK Brann สามารถบุกมาเก็บ 3 แต้มได้ชัวร์ๆนะจากฟอร์มการเล่นที่ผ่านมา คู่นี้เนี่ยในเว็บเปิดมาที่ 3 ลูกนะทุกคน เราคิดว่าสูงอยู่แล้วนะสำหรับคู่นี้นะก็คือ SK Brann สามารถชนะได้อยู่แล้วแน่ๆ มี 3 ลูกอยู่แล้วแหละ แต่ว่าไปลุ้นลูกที่ 4 กันได้ลุ้นด้วย ไปดูคู่ต่อไปกันเลย คู่นี้เป็นคู่ของเรนเฮมแล้วก็สกีตออสโลนะ จากตารางคะแนนเนี่ยเรนเฮมเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 2 ของตารางคะแนน แล้วก็ส่วนสคิดออสโลเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 15 ท้ายตารางนะของตารางคะแนน เจ้าบ้านเรนเฮม IL เนี่ยผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขาเนี่ยต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่งเลย เพราะเกมในลีก 7 เกมหลังสุดเนี่ยไม่แพ้ใครมาเลย เป็นการชนะ 6 นัดแล้วก็เสมอ 1 ในขณะที่ทีมเยือนอย่างสกีทฮอตโลเนี่ยผลงานโดยภาพรวมช่วงหลังของพวกเขา แม้ว่าเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะกลับมาเก็บ 3 แต้มได้แต่ฟอร์ม รวมของพวกเขาก็ยังดูคาดหวังอะไรได้ยากนะ เพราะว่า เกมใน10ลีกเกมในลีก 10 เกมหลังสุดเนี่ยเป็นการชนะ 2 แล้วก็แพ้ 8 แพ้ไป 8 เกมเลยนะ เกมนี้เนี่ยสกิทออโลพวกเขาจะบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่เป็นทีมรองจ่าฝูงอีกด้วย ก็ถ้าเทียบกันดูเนี่ยก็คงเป็นงานยากนิดนึงนะ เพราะฟอร์มภาพรวม ของรองจ่าฝูงของลีกอย่างเรนเฮม IL ที่ 7 นัดเกมหลังสุดเนี่ยไม่แพ้ใครมาเลย และเก็บชัยชนะมาได้ถึง 5 เกมเนี่ยพวกเขาทำผลงานได้ดูโดดเด่นกว่าอยู่แล้วนะ ทางด้านทีมรองบ๊วยของลีก ก็ เป็นงานยากอยู่แล้วต้องมาเจอกับคืนนี้นะ เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านอย่างเรนเฮมเนี่ยจะเป็นฝ่ายเก็บ 3 แต้มได้ก็ถือค่อนข้างสูงพอสมควร คืนนี้คิดว่า น่าจะเก็บแต้มได้จากเจ้าบ้านนะ ก็คืนนี้ในเว็บเนี่ยเปิดมาที่ 3-3.5 ลูกนะเราว่าสูง เล่นสูงไปเลย เพราะว่า คู่นี้คืออันดับต่างกันมากนะ หัวตารางกับท้ายตารางมาเจอกัน ก็เจ้าบ้านน่าจะเล่นในบ้านด้วย แล้วก็ถล่มยับแน่นอนนะ น่าจะมีสัก 4 ลูก คู่ที่ 3 ไปดูคู่ที่ 3 เลย คู่นี้เป็นคู่ของสตาร์เบคแล้วก็ จอร์แดนบิงสตาร์เบคเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนนะ แล้วก็จอร์แดนบิงเนี่ยอยู่อันดับท้ายตารางเลย อันดับที่ 16 ของตารางคะแนน เจ้าบ้านสตาร์เบคผลงานโดยรวมช่วงหลังของพวกเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าผลงาน ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะ ก็ได้ดูแบบ ได้อยู่ทรงได้อยู่ เพราะเกมในลีก 8 เกมหลังสุดเนี่ยไม่แพ้ใครมาเลย เป็นการชนะ 4 เสมอ 4 เกม ขณะที่ทีมเยือนอย่างจอร์แดนบริงเนี่ยผลงานโดยภาพรวมของพวกเขาเนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มยังดูป้อแป้ มาอย่างต่อเนื่องนะ เพราะว่าเกมในลีก 10 เกมหลังสุดเป็นการชนะ 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 7 เกมด้วยกัน และเกมนี้เนี่ยจอร์แดนบริงเองพวกเขาได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้าน ถ้าเทียบกันดูจากฟอร์มลีกช่วงหลังของ 2 ทีมนี้กันดูเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นทางทีมเจ้าบ้านอย่างสตาร์เบคที่ไร้พ่ายมาถึง 8 เกมติดต่อกันนั้นน่ะทรงดูดีกว่าแน่นอน และดูคาดหวังได้มากกว่า ทางด้านทีมเยือนที่ 10 เกมหลังสุดลีกในลีกเนี่ยแพ้ไปแล้วถึง 7 เกม ก็คือเห็นได้ชัดว่าเจ้าบ้านได้เปรียบนะ ในเรื่องของฟอร์มแล้วก็คะแนน คืนนี้คู่นี้มาเจอกันเนี่ยเราว่าเจ้าบ้านเนี่ยสามารถเก็บ3แต้มได้นะ ซาเบกเก็บแต้มได้อยู่แล้ว ในเว็บเนี่ยเปิดมาที่3ลูก คู่นี้อย่างที่บอกนะเราลุ้นไปเลยคืนนี้ลุ้นกันชัวร์ๆไปเลย มีอยู่แล้ว3ลูกไปลุ้นลูกที่4กันได้ลุ้นคู่นี้เล่นสูงไปเลยจ้า เราว่าสูงนะคู่นี้นะ <coughs> มาดูคู่สุดท้าย คู่สุดท้ายนี่เป็นคู่ของ รัวฟอร์ดแล้วก็เอ็มจอห์นดาเลน เอ็มจอห์นดาเลนเนี่ยเป็น อยู่ในอันดับที่4ของตารางคะแนนนะแล้วก็รัวฟอร์ดเนี่ยอยู่อันดับที่9ของตารางคะแนนก็ถือว่าเป็นอันดับที่ไม่ได้ต่างกันมากมาเจอกันนะ เจ้าบ้านรัวฟอร์ดเนี่ยผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าฟอร์มดูกระเตื้องขึ้นมาเยอะเลยเพราะเกมในลีก4เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครมาเลยและเก็บชัยรวดมาถึง3เกมติดต่อกันอีกด้วยในขณะที่ทีมเยือนอย่างเอ็มจอห์นดาเลนเนี่ยผลงานโดยรวมช่วงหลังของพวกเขาก็ต้องบอกว่าฟอร์มดูแผ่วลงไปเยอะมาก เพราะเกมในลีก4เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาแพ้รวดทั้ง4นัด และเกมนี้เนี่ยเอ็มจอห์นดาเลนเองพวกเขาต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านถ้าเทียบกันดูจากฟอร์มในลีกช่วงหลังต้องบอกว่าเจ้าบ้านอย่างรัวฟอร์ดเนี่ยที่ช่วงหลังฟอร์มดูกระเตื้องขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนั้น พวกเขาอยู่ในช่วงที่โมเมนตัมดีกว่านะทางด้านทีมเยือนช่วงหลัง ฟอร์มยังดูแผ่วลงมาอย่างต่อเนื่องอยู่พอสมควรเลยทำให้เกมนี้เนี่ย เราคิดว่านะเจ้าบ้าน รัวฟอร์ดน่าจะเปิดบ้านเก็บ3แต้มได้ ในเว็บเนี่ยสำหรับคู่นี้ในเว็บเปิดมาที่ 2.5 ถึง 3 ลูกอย่างที่บอกคืนนี้เราได้ลุ้นทั้ง4คู่แน่ๆนะเราคิดว่าคู่นี้ก็มีอยู่แล้ว2ลูก3ลูก ไปลุ้นกันเลยว่ามี3ลูกหรือเปล่านะแน่ๆนะแต่คือเราคิดว่ามันมีอยู่แล้วล่ะในตัวเราคิดว่ามีอยู่แล้ว3ลูกเพื่อนๆลองตามกันดูนะทั้ง4คู่เลยเราคิดว่าสูงทั้ง4คู่ ลองมาสรุปกันให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ <coughs> สรุป ให้ดูว่าทั้ง4คู่มีคู่ไหนบ้างแล้วก็เล่นอะไรบ้าง4คู่ก็จะมีสตาร์ทคริสเจนเซ่นกับ SK บาร์นะคู่นี้เว็บเปิดมาที่3ลูกเล่นสูงไปเลยจ้าคู่ที่2เนี่ยเป็นคู่ของเรนเฮมกับสกีตออตโล คู่นี้เนี่ยเว็บเปิดมาที่3ถึง 3.5 ลูกนะเล่นสูงไปเลยจ้าคู่ที่3เนี่ยเป็นคู่สตาร์เบคแล้วก็จอร์แดนบริงนะคู่นี้เว็บเปิดมาที่3ลูกสูงเช่นกันจ้าคู่สุดท้ายคู่ของรัวฟอร์ดแล้วก็เอ็มจอห์นดาเลนนะคู่นี้เว็บเปิดมาที่ 2.5 ถึง 3 ลูก สูงไปเลยสูงไปเลยนะสูงทั้ง4ลูกนะทุกคน ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็ ลองไปตามกันดูด้วยนะ ฝากกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยใครตามคู่ไหนใครชอบคู่ไหนคอมเมนต์คุยกันได้นะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า